เกมที่แอนฟิลด์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับลิเวอร์พูลนั้นจะเจอกับ เบรนท์ฟอร์ด
ครับ
นะครับซึ่งลิเวอร์พูลเองในนัดแรกยุคใหม่จริงๆ
อืม ครับ
ของอาร์เนอร์สล็อตนะครับที่ ก็ ไปชนะอิปสวิชมา 2-0
มัน
โค้ชจุนดูแล้วเป็นยังไงบ้างลีลาของสล็อต
เป็น คือเราเห็นจุดหนึ่งที่ Arne Slot ปลดล็อกกับคำว่าผู้จัดการทีมที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าที่ผ่านมาเปิดฤดูกาลไม่เคยชนะใคร
ประเดิมนัดแรกของกุนซือลิเวอร์พูลในศาสตวรรษตั้งแต่ 2000 เป็นต้นมาไม่เคยชนะเลย
อา ใช่ แล้ว Arne Slot มาปลดล็อกเลย
สล็อตทำได้
แสดงให้เห็น แต่ถ้าเกิดไปดู detail ของเกมวันนั้นจริงๆอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึง
โค้ชจุนมอง มันอึดอัดนะก
ใช่ครับ
ว่ามันจะไปกว่ามันจะ เดินบอลเดินทางกว่ามันจะยิงได้
อืม แหมเหมือนชื่อโค้ชเลยไหม <laughs> จริงๆ ในมุมมองก่อนว่าปัญหาหลักอะมันไม่ใช่ความเชื่อมั่นของการทำทีม แต่มันเป็นสไตล์การเล่นของผู้เล่น
ครับ โอเค
เป็นสไตล์การเล่นของผู้เล่นเลย
โอเค
คือเรามองว่า ดีอาร์สเอง ซาร่าเอง บทบาทกับการเล่นร่วมมันน้อยไปนิดนึง
ครับ
ภาพมันเลยมันหายไป เกมด้านข้างคุณภาพมันยกระดับไปเกมตรงกลาง
โค้ชจุนพูดอันนี้ก็ดีเลยครับ
ครับ
ผมแบบ ตั้งข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งว่า ดีอาร์สกับซาร่าเนี่ย
อือฮึ
1ยืนกว้างกว่าเดิม
อืม
2ยืนลึกเข้ามาในแดนตัวเอง
อืม
มากกว่าเดิม
ครับ
และเมื่อไหร่ก็ตาม2คนนี้ถ้ายืนกว้างๆแบบนี้
อืม
มันไม่ได้นะ
Choice of play หรือว่า Choice of pass มันน้อย มันจะทำให้ ทำไมผมพูดคำหนึ่งบ่อยๆกับลิเวอร์พูลชุดนี้ว่าลิเวอร์พูลชุดนี้เน้นกับบอลที่เนียนตรงกลาง ครอบครองบอลที่พร้อมจะจ่ายบอลทำให้การเสียบอลมันยาก เขาจะเน้นเรื่องนี้มาก ผมไปนั่งดูในเรื่องของ
กลางห้ามเสียบอล
ใช่ กลางจะต้องบอลที่ smooth ไปสู่แดนบนที่ดีที่สุด
ใช่
จุดนี้อาร์เน่ สล็อตมองว่าเมื่อไหร่ที่มันคนรับบอลน่ะได้บอลที่ดีมันจะทำให้ประสิทธิภาพเกมรุกจะเกิด
ใช่ ใช่เพียงแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ย
ครับ
กลางอะได้แต่ว่าข้างไม่ได้เลยแต่ครึ่งหลังโค้ชจุนภาพมันเปลี่ยนก็คือซาร่ากับดีอาร์สเนี่ย
อืม อืม อืมบีบในเข้ามา
มันบีบใน
เปิดพื้นที่ให้
มันบีบในซึ่ง เราสองคนชอบพูดกันโค้ชจุนกันจะบอกว่าแบะเอาข้างแต่เนี่ยแบะเข้าในแล้ว
ครับ แล้วมันก็ไปดูว่าแท็กติกการ
มันค่อยยังชั่วหน่อยนะ
ไปดูแท็กติกการเปลี่ยนตัว ทำไมถอดแบ็กซ้ายขวาออก ถอดเทนต์ออก ถอดโรเบอร์สันออก เพื่อไปเติมให้ตรงกลาง หรือว่าสร้างพื้นที่ด้านข้างมีพละกำลังต่อเนื่องต่อ แม้กระทั่งเจ้าหนูควอนซ่าก็โดนถอด เอาโกนาเต้ลงมา เขาบอกว่ามันให้เวลากันได้ แล้วก็มองว่ามันถึงเวลาที่ได้เห็นอะไร มองสถานการณ์เกมว่ามันเหนือแล้ว มันเหนือคู่ต่อสู้ไม่มีอะไรที่จะมาต่อกรแล้ว
ครับ ประทุบละ
ใช่
ก็เลยลองปรับดู
ใช่ครับ แต่ที่ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่นูเยสเองจะได้รับโอกาสตรงนี้
ก็ เรื่องของเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
นั่นก็คือเวลาที่จะต้องให้กับโค้ชใหม่
อืม ครับ
อย่าลืมว่าทีมชุดนี้มันทั้งกระบี่เลยมันเป็นทีมของเยอร์เกนคล็อป นะฮะแล้วก็นักฟุตบอลใหม่ก็ไม่ ไม่จบสักที
<chuckles>
กับการที่เติมเข้ามา
คนอื่นเขาสนุกเลยอะเดินไปตลาดซื้อของหยิบนู่นหยิบนี่เลือก
มีปลามีพริก
เอามาลองอร่อยเติมได้แต่ลิเวอร์พูลเองเหมือนกะเพราไก่ที่เราเคยกินเนี่ย
ครับ
เดิมๆเนี่ยแหละแค่ไปใส่พริกเพิ่มหรือจะ
เดิมๆ
ทำให้มันรสชาติมันเปลี่ยน
คนผัดเปลี่ยนคน
นี่แหละจุดเนี้ยที่ทำให้รู้สึกว่า วางจานมาก็รู้แล้วกะเพราเนี่ยคือลิเวอร์พูล
ใช่คือบางคนบอกว่าโอ้ ผมคืออย่างนี้นะเดี๋ยวนี้ต่างประเทศจะมีแบบนี้ก็คือบล็อกขึ้นมาเลย
อา
เดี๋ยวจะเทรดนี้นะจะพูดว่าสล็อตบอล
อา เออ
พอมองปุ๊บ ครอปบอลนี่แหละที่มันเห็นเนี่ยมันครอป
ใช่ แค่เปลี่ยนทรงที่บอกว่าบอลมันเนียนขึ้นบอลมันวิถีการเดินทางฟุตบอลมันดูมั่นคงและแน่นอนมากกว่าเล่นเสี่ยง
คือมัน ครับ ก็คือเราดูเหมือนว่าวิถีฟุตบอลมันดู
ครับ
เล่นให้มันนิ่งขึ้น
อืม
ใช้กำลังน้อยลงปะทะน้อยลง
อา ใช่เสี่ยงน้อยลง
แค่นั้นเอง
600 570 พาส
ครับ
ครองบอล 86% กับเกมเยือน แสดงจุดหนึ่งก่อนโอเคอะอิปสวิชเองอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง
นั่นคืออิปสวิช
แต่เขามีแผนในการรับมือ
ครับ
ครึ่งแรกเขาต้านอยู่เพราะเขารู้ว่ามายังไง
แล้วก็เล่นเหมือนเล่น press ลิเวอร์พูลอ่ะ
อา
ซึ่งสล็อตเองก็พูดหลังเกมว่า เขาเล่นไม่ได้ทั้ง
ตลอด 90 นาทีหรอกใช้กำลังเยอะ
90 นาทีซึ่งมันเป็นอย่างนี้ทุกทีม
ถูก
เพียงแต่ว่าคุณภาพของอิปสวิชเราก็ต้องพูดตรงๆว่ามันยังไม่เท่ากับที่เหลือเพราะนี่คือเต็ง20
อืม <chuckles> คือเป็นกาไว้รอแล้วอะ
การอ
ว่าเป็นทีมหนึ่งที่โอกาสที่มี 18 แต้มในทั้งฤดูกาลอะอยู่ที่อิปสวิชเนี่ย
โอเค
<chuckles>
นะครับทีเนี้ยต้องมาเจอกับ เบรนท์ฟอร์ดโค้ชจุน
ครับ
ไอตัวมิดฟิลด์เบอร์6เนี่ย
อื้อฮือ
ที่เกมที่แล้วใช้รันกาเบนแบชเนี่ย
ครับ
โอ้โหหลายคนได้รับคำชมแต่คนที่ดูฟุตบอลเป็นๆเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยนี่มันอิปสวิชให้ใจเย็นก่อน
ใช่
ไอการบีบของคู่แบ็คเข้ามาเนี่ยเกมนี้ควรจะใช้ต่อหรือจะใช้วัตเตอร์เอโดดี
พอไปดูในแต่ละเกมที่เขาเลือกใช้อะเขาเข้าใจว่าการเป็นแบกผมบอกว่าเป็นสายเทคนิคที่โอเคอะไม่ได้ speed เร็วจ๋าในเรื่องเอาตัวรอด
ครับ
ไม่ได้คลาสในการออกบอลที่คมกริบ
โอเค
คือโอเคมันอยู่ได้ด้วยแม็คคาลิสเตอร์ ที่ทำงานให้
ถูก
ถ้าวันไหนแม็คคาลิสเตอร์หลุดจากเฟรม ตรงเนี้ย
ท่านแบกเหนื่อย
ใช่
คือเป็นคนละอย่างกันนะฮะก็คือบางคนเอาไปเทียบกับ จอห์นเยอร์วานาดุมแต่วานาดุมมันอยู่ได้ด้วยตัวเอง
อืม ใช่ด้วยตัวเอง
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเฮนเดอร์สันอยู่ได้เพราะวานาดุมแต่อันนี้
มันจะมี partner ที่ทำให้ดูเด่นขึ้น
ใช่แต่อันเนี้ยมันอยู่ได้เพราะแม็กลิสเตอร์อย่างที่เขาจุดบอกจริงนะ
ใช่ นี่แหละสำคัญแล้วผมยังมองต่อว่าถ้าให้ผมเลือกนะถ้าบอกว่าเอ้ยวันหนึ่งลิเวอร์พูลโดนนำสมมติไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วโดนนำปุ๊บต้องการกลางที่เป็นคนที่ออกบอลแล้วพุ่งไปด้วยมันต้องเป็นโจน
เป็นเคอร์ติสโจนเพราะไหนๆตำแหน่งเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นตัวรับจ๋าแล้วล่ะเพราะมันมีตัวหุบในเข้ามาช่วย
จริงๆใช่ อืม อืม
นะโอ้โหนี่คือ
character ผู้เล่น
character นะครับก็เกมนี้เราว่ากันถึงลิเวอร์พูลไปเรียบร้อยทีนี้เราว่ากันถึงเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนกันบ้างนะที่เกมแรกพวกเขาออกสตาร์ทด้วยการเอาชนะคริสตัลพาเลซที่หลายคนบอกว่าเกมแรกเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดจะไม่ชนะ
ครับ อื้อฮือ
แต่กลายเป็นว่าชนะได้เลย
<laughs> อื้อฮือโทมัสแฟรงค์
นะฮะชนะได้เลยเพราะว่าก่อนลงสนามมันมีปัญหาเรื่องอีแวนโทนี่
ใช่ครับ
นะครับเขาก็มองว่าไอ้โทนี่ไม่อยู่นะเหลือเอมบูโมแล้วก็เอาวิซ่าลงมาปรากฏว่าโอ้โหยิงทั้งคู่เลย
ครับ อื้อฮือ
ทั้งวิซ่าทั้งเอมบูโมเลยโค้ชจุน
แหม ต้องบอกว่าอีแวนโทนี่เองต้องตั้งคำถามแล้วไม่มีเพื่อนอยู่นี่เพื่อนเล่นดีนะ
พอไม่ได้ลงนี่ขำ
<laughs> โอ๊ยไม่ใช่แล้ว
วิซ่าขำเลย <laughs> นะฮะคือเรื่องของเรื่องก็คือนัดที่แล้วพอเวลาลงสนามเนี่ยทีมเบรนท์ฟอร์ด
<laughs> ครับ
ก็ปรับตัวเองนะครับเป็น 4-3-3 ที่ดีเลยโค้ชจุดนะครับแล้วก็เอมบูโมเองออกไปพิงขวาเยอะขึ้น
ครับ อื้อฮือ
โดยปกติเอมบูโมเนี่ยจะยืนเหมือนตัวข้างในเหมือนเป็น
ใช่ครับเป็น Second Striker ใช่ครับ
second striker นะครับ ทีเนี้ย พิงขวาเยอะขึ้นตลอดทั้งเกมเลยแล้วก็เอาชนะได้
ครับ
โค้ชจุนมองว่า ทีมของโทมัสแฟรงค์เนี่ย ในการมาเยือนแอนฟิลด์นี่ จะยังไงฮะ
คือมาเราเห็นว่าโทมัสแฟรงค์เองเข้าใจก็อยู่กับตัวนี้มาตั้งแต่โอ้โฮปีนานมาก
เนาะ 2-3 ฤดูกาลแล้วอยู่ในพรีเมียร์ลีก
คือเขาเคี่ยวพอที่มองว่าสถานการณ์เขาเป็นรองเขาจะเลือกเล่นยังไงการที่มายืน 4-3-3 กับลิเวอร์พูลเนี่ยแล้วมันวัดตำแหน่งชนเขาเรียกระบบชนระบบเนี่ย
ครับ
มันตายท้องกลม มันโดนแน่ๆแหละในกฎในด้วยของเทคนิคของความสามารถเฉพาะตัวตามตำแหน่งที่เจอกันแต่มันจะอยู่ด้วย
โดนแน่
shape ณเวลานี้เขามีข้างบนที่มีความเร็ว
นี่สูตรเดียวกันเลยนะ
ใช่ครับระบบชนระบบ
4-3-3
ใช่พอระบบ
แต่ถ้าเล่นชุดนี้ชักนะ
<laughs> เห็นไหมมันเท่ากับว่าพื้นที่ข้างบนอ่ะก็เอาชนะไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่อยู่ด้วย shape อ่ะ มันก็เท่ากับรอโดนแล้วไปเยือนในแอนฟิลด์ด้วย
ครับ
มาทุกวิถีทางแน่ แต่ที่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าโอเคเขาเห็นว่าเอ้ยการที่ วิปอิกซิวิตเองอ่ะยันได้ครึ่งแรกแท็กติกนั้นมันเอาอยู่ด้วยการที่เล่นบีบเล่น pressing เร็ว
ครับ
เขาจะเลือกอย่างนั้นก่อน แล้วค่อยมายืน shape อดทนในครึ่งหลังเพื่อให้ไม่ให้เสียกับกำลังที่เสียไปในครึ่งแรก
ครับ ครับ
ตรงนี้สำคัญผมยังมองว่าเขาเคี่ยวพอแฟรงค์เองเราเห็นเขาเป็นคนที่ปลุกเร้าเก่ง
เคี่ยว ใช่คือโอเคแหละการมาเยือนที่แอนฟิลด์มันยาก
ครับ
นะครับมันยากแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนี่ก็ อาจจะเคยแผงฤทธิ์กับลิเวอร์พูลได้แต่ก็ที่นู่นที่บ้านตัวเอง
ที่บ้านตัวเอง 3-1
ใช่แต่ครั้งนี้มาเยือนแอนฟิลด์มันก็ยากหน่อยทีเนี้ยถ้าระบบเป็นชนระบบแล้วโค้ชจุนจะรับมือไงเนี่ย
สิ่งเดียวที่ทำคือในเรื่องของ character ของผู้เล่นในเรื่องของการต่อกรอย่าเสียพื้นที่1ต่อ1อย่าเสียให้ซาร่าอย่าเสียให้อาจจะกักโปสตาร์ทก่อนไหม หรือว่าจะเอาดีอาร์สตาร์ทก่อน
อืมอืม
ถ้าปิดพื้นที่ตรงนั้นได้ มามองต่อว่าตรงกลางคนออกบอลใครสปอตสไลน์หรือว่าแมคคาลิสเตอร์ ถ้าตัดตรงนั้นได้อีก
ครับ
ไปสู้ในแนวป้องกันของลิเวอร์พูลเองที่จะเจอปัญหาว่าถ้าเจอความเร็วของเอมโบโมเองวีซ่าเองหรือเช็คเอง
ครับ
ใช้ตรงนั้นโจมตี
อา
เพราะอย่าลืมว่าเทนเองก็ต้องลอยไปขยับโรเบอร์สันก็ลอยไปเล่นพื้นที่งั้น ต้องกดตรงนั้นมั่ง
อืม
สิ่งเนี้ยที่ผมมองว่าถ้าเบรนท์ฟอร์ดจะมีแต้มกับเกมอย่างนี้ จะต้องอดทนในเรื่องของเกมเล่นเกมไล่ล่า
ครับ
เข้าหาบอลเร็วบี pressing
อันนี้สำคัญ
ครับ
ก็คือต้องล่าเร็วแต่ว่าก็เหมือนเดิมว่าจะล่าได้ตลอดทั้งเวหรือเปล่า
ครับ อ่า อ่า
เนี่ยแหละครับส่วนลิเวอร์พูลเองก็อย่างที่เห็นครับว่าวิธีการก็คือบอลเนี่ยมันดู คลองมากขึ้นและดู delay
ครับ อืม
บอลลิเวอร์พูลดู delay
ใช่
นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างจากยุคก่อนอ่ะโค้ชจุน ถ้าจะหาความต่างจากนัดแรกสักข้อของโค้ชจุนมองตัวไหน
ถ้าผมมองแค่ดูว่าโอเคมันมีความละเอียดขึ้น
อ่า
จุดหนึ่งที่มันแตกต่างจากเจนคอปคือละเอียดของผู้เล่น
ครับ
ผู้เล่นจะไม่ panic มาก โดยที่ฟุ่มเฟือย
ไม่เร่ง
จะไม่ใช้จังหวะที่บอกอย่างเทนเองจะวางบอลข้ามลายให้ซาร่า หรือจะตัดในเข้ามาแล้วแจกบอลจะลดบทบาทตรงนั้นน้อยลงไป
ก็จาก heavy football มาเป็น ballad
เออเออ
ร็อก
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นลักษณะว่าเหมือนกองมันไม่รัว กองมันเคาะเป็น
<laughs> โอเค
tempo มากขึ้น
โอเค
<chuckles>
ก็เหมือนฟัง Guns N' Roses อ่ะ
อา
ไม่ใช่ฟัง Welcome to the Jungle แต่ว่ามาฟัง
อืม
November Rain
<chuckles> แต่อย่าลืมนะ ถ้าเกิดเจอทีมชวนทะเลาะ ผู้เล่นมันจะติด character ในเรื่องของการเล่นเอาทะเลาะด้วย
ก็นี่อ่ะ
จะ fight ด้วยกันอ่ะเนี่ยคือจุดหนึ่งที่ผมมองว่า
ใช่ใช่ จุดที่คล็อปมาทำไว้อะแต่อันนี้ก็คือกลายแบบว่าเอ้ย
ใช่
ไปเรื่อยๆ
อืม
เล่นหวานๆเจี๊ยบๆไป
โอ้โหพี่เสกโลโซ อย่างนั้น
<laughs> ชนะไหมครับลิเวอร์พูล
ทำนองนั้นได้ ผมยังมองว่าในแอนฟิลด์อ่ะเบรนท์ฟอร์ดมาด้วยความมั่นใจมีแต้ม3แต้มมาแล้วมีกำไรมาแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มองต่อว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่อยากเห็นว่าโทมัสแฟรงค์เองจะแนวทางการสู้ยังไง เพราะอย่าลืมว่าเบรนท์ฟอร์ดเองก็สุ่มเสี่ยง
ครับ
ในฤดูกาลนี้
โอเค
มาครั้งนี้1แต้มของเบรนท์ฟอร์ดแต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลเป็นผู้ชนะได้ และชนะมีโอกาสสกอร์ไหลเพราะการเปลี่ยนตัวอยากเห็นนูเยสลงมายิง
โอเคครับเท่าไหร่ครับโค้ชจุนเห็นนั่นไง
3-1
<laughs> นี่เด้งเข้ามาเลย
<laughs> ครับ
ว่าโค้ชจุนให้ 3-1 แน่นอนเลย
ครับ
นะครับโอเคส่วนผมในคู่นี้เนี่ยนี่เป็นคู่แรกในวันนี้นะครับที่ให้ตรงกันครับผมก็มองลิเวอร์พูลชนะเหมือนกันเอา
ครับ
clean sheet ด้วย 3-0 ครับ
3-0 ครับ
ในนี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าโค้ชจุนนะถ้ามา 3-0 เนี่ยผมคิดในใจว่าไข่ต้องแตก
<chuckles>
นี่มา 3-1 เนี่ยผมเอาไข่ไม่แตกเลยแต่มองเหมือนกันนะครับว่าสกอร์จะลิเวอร์พูลจะยิงได้3ลูก
ครับ ครับ
อย่างที่บอกว่า จะเร็วหรือบอลเนี่ยจะได้เร็วหรือจะได้ช้า
อืม ใช่ครับ
อยู่ที่จังหวะโอกาสของอาร์เน สล็อตนั่นเองนะครับ